สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอาจารย์สยามจัดทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านดูธนบัตรนะครับที่มีราคานะครับแล้วก็ทางเรานั้นก็ยินดีรับซื้อกันด้วยนะครับเนื่องจากธนบัตรในช่องนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งธนบัตรนะครับที่นักสะสมเขา นะครับค้นหากันนะครับที่เป็นพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นนี้นะครับใครมีรุ่นนี้นะครับอยู่ในมือนะครับมีโอกาสที่จะสามารถแลกเปลี่ยนหรือว่าค้าขายได้ในราคาสูงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทุกคนต้องนะครับฟังรายละเอียดของคลิปให้ดีๆก่อนส่งประเมินราคาครับเป็นอีกหนึ่งธนบัตรนะครับที่ต้องบอกว่านี่ครับเป็นกระแสที่มาแรงมากๆในตลาดนักสะสมครับบางคนนั้นก็เลือกที่จะเก็บธนบัตรที่นะครับมีความแปลกความสวยบางท่านก็เล่นเลขตองเลขหายมีอีกหลากหลายรูปแบบนะครับที่นักสะสมเขาเล่นหากันเหรียญก็เช่นกันนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับมีหลายคนนะครับได้นะครับส่งเข้ามานี่ก็ มาสอบถามทางเพจ Siam Channel ของเรานะครับทาง ID Line ของเราปรากฏว่านะครับเราไม่มีการตอบกลับนะครับ มาวันหนึ่งนะครับอยู่มาวันหนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับเล่าเรื่องราวของเหรียญนี้ให้ฟังนิดหนึ่ง นะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจหรือว่านะครับเพื่อเป็นความรู้ มาวันหนึ่งครับมีนักสะสมนะครับทางบ้านนี้นะครับมีการพบเจอนะครับเหรียญแปลก นะครับของเหรียญ10นะครับปี 2550 ขอเติมความรู้นิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะดูแบงก์กันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับนักสะสมมือใหม่เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับ ในส่วนของเหรียญปี 50 นี่นะครับ 50 หรือ 51 51 50 นี่นะฮะ 50 นี่นะครับ ที่เขาส่งมาประเมินราคานะครับทีแรกเนี่ยนะครับเราก็ ยังไม่มั่นใจนะครับก็เลยว่าอ่ะยังไงส่งมาก็แล้วกันเดี๋ยวดูให้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีราคา นะครับมีราคานะครับเพราะมันมีความแปลกแต่ นะครับนักสะสมบางท่านนั้นยังไร้ความรู้ก็อาจจะไปโดนนะครับในส่วนของพวกที่นะครับ เรียกว่านะครับทำขึ้นมาเพื่อที่จะหลอกขายให้นักสะสมมือใหม่นะครับเพราะว่าเหรียญมีราคาสูงขายไม่แพงขายมา 200-300 ท่านรีบซื้อนะครับแต่ว่าท่านลองดู ที่อาจารย์สยามชี้จุดสำคัญให้ดูนะครับมาดูนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับดูนะครับนี่ฮะ ถ้ามาเจอแบบนี้นะครับแน่นอนครับว่านักสะสมนี่นะครับก็ ที่ไม่ใช่เป็นมืออาชีพหรือว่าผู้ที่ค้าขายปกติอยู่แล้วนี่นะครับก็จะเห็นว่าอุ้ยทำไมแปลกจังเลยด้านหน้าไม่มีภาพพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ นะครับนี่ฮะ แต่ถ้าใครที่เป็นนักสะสมที่มีความรู้เนี่ย เขาจะรู้ได้เลยว่าเหรียญนี้นั้นนะครับถ้าเป็นของแท้นั้นมีราคา นะครับปรากฏว่านะครับได้ส่งเหรียญนี้มาประเมินกับเราแล้วเราไม่ประเมินราคา เขาก็เลยบอกว่าอาจจะไม่ซื้อจริงหรือเปล่าเป็นเพจปลอมหรือเปล่าแต่เอาเถอะครับท่านจะพูดยังไงก็แล้วแต่แต่ยืนยันว่าเราซื้อจริงไม่ต้องทำใบรับรองด้วยแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญ ที่คนทำขึ้นมานะครับนี่นะครับ ดูนะครับ เป็นรอยเจียที่เห็นได้ชัดมากนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยเจียที่เห็นได้ชัดมากนะครับเหรียญที่ปั๊มไม่ติดนั้นจะมีความต่างครับทุกท่านครับ ก็คือนะครับอาจารย์จะบอกว่านะครับมันจะเป็นนูนๆขึ้นมานิดนึงเป็นดุ้งๆขึ้นมานิดนึงดู slope แต่นี่บุ๋มลงไปนั่นคือหมายถึงเขาปาดตรงนี้ออกไป นะครับและจะเป็นจุดๆๆๆๆนะครับเหมือนกับเม็ดทรายเนื่องจากว่าเนื้อของเหรียญนั้น ยังไม่มีการปั๊มตาลงไป จะเห็นรอยได้ว่าเวลาเราส่องกล้องเข้าไปเนี่ยบริเวณนี้จะเป็นจุดๆๆๆเหมือนเม็ดทรายพวกนี้นะฮะนี่เหมือนคราบพวกนี้เป็นรอยแตกๆแต่อันนี้ส่องเข้าไปนี่คือเนียนเลยนั่นคือหมายถึงเขาได้เจียออกไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญแบบนี้นะครับถ้าเป็นช่องที่เขาซื้อจริงอยู่แล้วเพจที่ซื้อจริงอยู่แล้วเขาซื้ออยู่แล้วแต่ต้องเป็นของจริงไม่ใช่ทำขึ้นมาและขายได้หรือคุณไปเจอในท้องตลาดนะครับก็อาจจะมีการถกเถียงกันว่าเนี่ยได้รับมาจากเงินทอนตามร้านค้าหรือตลาดอะไรต่างๆก็เนื่องจากว่านะครับส่งไปที่เพจที่การรับซื้อแล้วเขาไม่ซื้อไงครับเลยปล่อยทิ้งกลับมาเหมือนเดิมนะครับถ้าอยู่ในกรมธนารักษ์นะครับเขาเรียกว่าเหรียญชำรุดนะครับอาจจะได้ครึ่งราคาก็ได้นะฮะแต่ว่าสภาพอย่างนี้นะครับก็น่าจะได้เต็ม10อยู่นะครับก็ ฝากเป็นเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับให้กับทุกคนด้วยนะครับลองศึกษาดีๆก่อนนะครับก่อนที่จะไปซื้อเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะเพจรับซื้อเนี่ยนะครับเขาจะค่อนข้างที่จะมีความรู้เยอะนะครับไม่งั้นอยู่ไม่รอดนะครับมาครับผมนะครับในส่วนของนะครับธนบัตรที่ผมจะพูดถึงนะครับสำหรับใบนี้ ที่ผมซื้อมานะครับขออนุญาตนิดนึงซูมกลับนิดนึง เป็นธนบัตรนะครับที่ทุกคนดูแล้วก็รู้สึกว่าธรรมดามากที่บ้านมีเป็นแหนบ บางคนบอกเก็บสะสมไปเยอะเลยครับอาจารย์มีเป็น10 10แหนบบางคนเก็บเป็นหมื่นเป็นแสนก็มีสำหรับคนมีตังค์นะครับในส่วนของการเล่นหาของธนบัตรที่แบบธรรมดาหาง่ายนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตกลงนะฮะที่เป็นแหนบกันเห็นเล่นกันแต่เป็นใบนี้ยังไม่ทราบ นะครับแต่ทางเราก็จะแหนบหรือไม่แหนบก็ยังไม่รับแต่สำหรับใบนี้1ใบผมก็รับครับทุกคนสังเกตดูนะครับสำหรับใบนี้นะครับด้านหน้าจะเป็น ภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะครับนี่ฮะ นะครับดูสวยงามโดดเด่นนะครับตัวหนังสือก็ชัดเจนนะครับตัวหนังสือนี่แหละนะครับที่จะบอกว่ามีราคาหรือไม่มีราคานะครับแล้วก็อะไรทุกคนจดจำอย่างนี้นะครับจดจำให้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ 3 จุดนะครับจดจำให้ดีนะครับก่อนที่ผมจะพลิกแบงค์ นะครับจดจำนี่คือจุดที่1ก็คือ นะครับหมวดตัวเลขนะครับ จุดที่2ก็คือลายเซ็นนี่นะฮะลายเซ็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังและก็ ลายเซ็นผู้ว่าราชการขอไปครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะสองลายเซ็นนี้จำให้ดี แล้วก็อันที่3ก็คือจุดตรงนี้นะครับท่านจำให้ดีนะครับจำ1 2 3 4ตรงนี้ให้ดีนะครับ4จุดนี้จะบ่งบอกถึงราคานะครับเอาล่ะนะครับผมจะพลิกแบงค์ให้ทุกท่านดูแล้วนะครับ นี่ครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมแกะออกกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าทุกคนมองไม่ชัดนะครับ ผมซื้อมานะครับสำหรับใบนี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับ แล้วแกะให้ดูจะๆนะครับดูนะครับ ขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะเป็นอะไรยังไงนะฮะ นี่นะครับนี่คือด้านหน้านะครับอย่าลืมนะครับสิ่งที่อาจารย์บอกว่าให้จดจำตรงไหนนะครับจำให้ดีนะจำให้ดีนะ พอพลิกกลับมานะฮะ ท่านเห็นไหมครับ ท่านเห็นอะไรในแบงค์ใบนี้ไหมครับถ้าสมมติว่าไม่ใช่นักสะสมก็คงมองว่าเฮ้ย แบบนี้ไม่น่าจะมีราคาเนี่ยก็ฉันไม่ได้สังเกตอะไรเลยแต่ก็เลยนะครับอาจจะเอาไปใช้หรือนะครับทำหลุดไม้หลุดมือไปต้องบอกว่าแพงครับ ท่านเสียโอกาสแล้วนะครับ ในส่วนของนะครับธนบัตรรุ่นนี้นะครับ พระเจ้าตากสินมหาราชนี่นะครับ ในส่วนของแบงค์ที่มีราคาใบเดียวก็ซื้อคือท่านสังเกตดูที่ผมบอกให้ดูหมวดตัวเลขเห็นไหมครับ จะมีหมวดตัวเลขอยู่ด้านบนอยู่ด้านหลังนะฮะซึ่งอยู่ด้านหลังซึ่งจริงๆต้องอยู่ด้านหน้า แต่ก็ด้านหลังเนี่ยจะมีหมวดตัวเลขอีกหนึ่งหมวดเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ท่านดูลายเซ็นนี่ฮะ เนี่ยฮะ แบงค์แบบนี้นี่มีราคานะครับแล้วก็อยู่ในส่วนของนะครับเป็นธนบัตรที่มีความหมายแบบนี้ ก็คือพระเจ้าตากสินมหาราชแบบนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับ1 2 3เนี่ยนะฮะจำจุดนี้ให้ดีบางใบก็จะมีแค่จุดเดียวก็มีราคาไหมมีฮะมี แม้กระทั่งมีแต่ลายเซ็นก็มีเหมือนกันแต่ราคามันขึ้นต่างอยู่ที่ว่ามันจะออกรูปแบบไหนถ้าเกิดว่าภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านโผล่มาด้วยนี่แพงโคตรครับบอกไว้แค่นั้นเลยนะครับนี่คือแบงค์ตัวอย่างนะครับที่เราหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับสำหรับใครที่เจอแบงค์แบบนี้ในรุ่นนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์ ID มาได้เลยนะครับสยาม FC 555 นะครับแล้วก็ @801AXIIR นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนักสะสมนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้อาจารย์สยามหน่อยนะครับเพื่อเป็นบุญเป็นทานเป็นกุศลผลบุญด้วยกันเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับพ่อค้าประชาชนทั่วไปนะครับอย่างน้อยๆ100แลก 1,000 ก็ยังโอเคนะครับพอที่จะเลี้ยงชีพได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงมีความสุขความเจริญนะครับมั่งคั่งร่ำรวยถูกหวย2ตัวตรง3ตัวแตกนะครับอนุโมทนาสาธุขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ